สวัสดีค่ะ วันนี้ต้อยจะพามาดูที่ดิน 15 ไร่ครุฑแดง นส4 อำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรีนะคะ แปลงนี้จากถนนเพชรเกษมเข้ามาเพียง 8 กิโลเมตรค่ะ ด้านหน้าแปลงติดทางสาธารณะนะคะ และมีสระสาธารณะ 2 สระค่ะ แล้วก็จะเป็นฝายกั้นน้ำด้วยนะคะ ก็คือจะเหมือนเป็น สองสระติดกัน แล้วก็จะมีฝายกั้นน้ำให้ สระนี้ชาวบ้านเขาจะเอามาทำนาทำประโยชน์กันนะคะ แนวเขตของแปลงนี้นะคะ จะสุดชายป่าตรงนู้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน แล้วก็บริเวณรอบๆเนี้ยค่ะ ก็จะเป็นหมู่บ้านนะคะ ที่เห็นอยู่บ้านหลังนี้คือจะเป็นหมู่บ้านจัดสรรนะคะ แปลงนี้สามารถทำเป็นหมู่บ้านจัดสรรได้เลยนะคะ หรือว่าจะทำการเกษตรก็ได้ค่ะ เพราะว่าทางเข้าเนี่ยก็คือจะติดทางสาธารณะเลย จะเป็นแหล่งชุมชนใหญ่นะคะ แล้วก็ถัดไปอีกนิดนึงอ่ะจะเป็นตลาดนัดใหญ่ของหมู่บ้านเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในของแปลงกันนะคะ แถวนี้จะใกล้แหล่งท่องเที่ยวด้วยนะคะ จะมีเขาจะทำเป็นหมู่บ้านโอท็อปท่องเที่ยวค่ะ แล้วก็ใกล้กับเขาอีบิดสวิตเซอร์แลนด์ด้วยค่ะ เขาอีโก้ด้วยค่ะ แล้วก็ห่างจากถนนเพชรเกษมประมาณ 8 กิโลเมตร ตอนนี้ข้าวกำลังเขียวชอุ่มเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นแนวเขตนะคะ คะนานี่ก็คือจะเป็นแนวเขตกั้นระหว่างแปลง 15 ไร่ ตรงนี้แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นของคนอื่นนะคะ จนถึงต้นกล้วยตรงนู้นเลยค่ะ แล้วก็ยาวไปจนสุดป่าด้านหลังเลย ไปเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ด้านหลังแปลงนะคะ จะมีสระน้ำอยู่ อันนี้ก็คือเจ้าของเป็นคนขุดเองนะคะ เอาไว้ใช้ทำการเกษตรค่ะ อันนี้จะเป็นวิวภูเขาอีโก้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ วันนี้ไม่ค่อยมีแดดนะคะ ภาพก็เลยไม่แจ่มเท่าไหร่ สระนี้กว้างประมาณ1เมตรนะคะ แปลง15ไร่นี้นะคะ จะมีหัวไร่ปลายนาอยู่ด้านหลังด้วยค่ะ จะสุดขอบป่านี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ แล้วก็ด้านหลังก็คือจะเป็นหัวไร่ปลายนาค่ะ สามารถทำกินได้อีกนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นชุมชนนะคะ
ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะคะ ท่านใดที่สนใจแปลงนี้สามารถสอบถามเพิ่มเติม หรือนัดดูสถานที่ ติดต่อทางไลน์หรือเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ